สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยครูจริยาไร้บางยางค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามารู้ความหมายของประโยคกันก่อนนะคะ ประโยคคือ คำหรือกลุ่มคำ ที่นำมาเรียบเรียง แล้วได้ใจความสมบูรณ์ ว่าใคร หรือสิ่งใด ทำกริยาอาการอย่างไรนะคะ นักเรียนเมื่อกี้เรารู้ความหมายของประโยคไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าส่วนประกอบของประโยคนะคะว่าในประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ส่วนประกอบของประโยค ประโยคทุกชนิดประกอบด้วยสองส่วนได้แก่ 1. ภาคประธาน นะคะ ภาคประธานประกอบด้วยประธานคือผู้กระทำ หรือผู้แสดงอาการ ซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะคะ ต่อไป2ภาคแสดง ภาคแสดงนี้ประกอบด้วยกริยาและกรรมนะคะกริยาเป็นส่วนที่แสดงอาการ หรือการกระทำของประธานในประโยค ส่วนกรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะ นักเรียนดูส่วนประกอบของประโยคนะคะ ประโยคทุกชนิดประกอบด้วยสองส่วนได้แก่ภาคประธาน คือประธาน ผู้แสดงนะคะ ภาคแสดงก็คือ กริยาและกรรมคือผู้กระทำหรือถูกกระทำนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันค่ะ นักเรียนดูภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่หนึ่งจะมีรูปอะไรคะ ปลาทำไมคะนักเรียน ปลาอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ในน้ำปลากำลังทำอะไรคะว่ายน้ำอ้าวไหนนักเรียนลองแต่งประโยคสิ ปลาว่ายน้ำนะคะ ประโยคนี้ เป็นประโยคกี่ส่วนคะนักเรียน กี่ส่วนคะใครตอบได้บ้าง เรามาดูกันนะคะว่าประโยคกี่ส่วนนะคะดู ปลาเป็นคำนามใช่ไหมคะ คำนาม เป็นประธานปลาเป็นประธานนะคะ ต่อไปคำว่าว่ายน้ำ ว่ายน้ำเป็นคำกริยานะคะเพราะฉะนั้นปลาว่ายน้ำ ก็เป็นประโยคสองส่วนใช่ไหมคะ ประธานคือปลาคำกริยาคือว่ายน้ำนะคะเข้าใจไหมคะ อ้าวต่อไปดูรูปที่สอง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งรดน้ำต้นไม้นะคะ ในที่นี้เราจะให้ชื่อว่าข้าวฟ่างนะคะเอานักเรียนดูนะคะ เราจะแต่งประโยคว่าอย่างไรคะ ข้าวฟ่างรดน้ำต้นไม้นะคะทีนี้เรามาดูว่าประโยคนี้ เป็นประโยคกี่ส่วนนะคะ มาดู ประธานคือข้าวฟ่างนะคะ ข้าวฟ่างเป็นคำนามนะคะ แสดงเป็นประธานนะคะต่อไปรดน้ำ รดน้ำเป็นคำกริยานะคะ เป็นคำกริยาแสดงอาการรดน้ำนะคะ รดน้ำอะไรคะต้นไม้เห็นไหมคะต้นไม้ก็เป็นกรรมเพราะฉะนั้นข้าวฟ่างรดน้ำต้นไม้เป็นประโยค3ส่วนนะคะคือมีประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรมมารับใช่ไหมคะ อ้าวต่อไปดูรูปที่3ค่ะ รูปที่3นักเรียนดูสิคะ มีรูปอะไรคะ นกนกในที่นี้เราจะให้ชื่อว่านกกระจาบ เพราะว่านกที่ทำรังสวยมากคือนกกระจาบนะคะทำได้ละเอียดละออ นะขยันขันแข็ง นะมีความมานะอดทนในการทำรังนะคะ เราให้ชื่อว่านกกระจาบนะคะ นกกระจาบกำลังทำอะไรนักเรียน ทำรังใช่ไหมคะทำรังหรือสร้างรังนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่านกกระจาบทำรังนี่เป็นประโยคกี่ส่วน ดูตอนแรกก่อนนกกระจาบ เป็นคำนามแสดงเป็นประธานนะคะนกกระจาบประธานทำเป็นคำกริยาแสดงอาการนะคะ ต่อไปรัง บอกให้รู้ว่าทำอะไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนกกระจาบทำรัง รังก็เป็นกรรมนะคะ นกกระจาบทำรัง แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยค3ส่วนนะคะเข้าใจไหมคะนักเรียนใครยังไม่เข้าใจบ้าง นักเรียนทำความเข้าใจดีๆนะคะแล้วคอยฟังไปครูทีละขั้นเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อให้ฟังนะคะ ดูต่อนะคะ นักเรียนเรามาดูส่วนประกอบของประโยคนะคะ นักเรียนก็ทราบแล้วว่า ประโยคนี้อยู่มี2ชนิดคือประโยค2ส่วนกับประโยค3ส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูเพื่อจะ ได้เห็นประธานกริยากรรมอย่างชัดๆนะคะเอาดูประโยคที่1นกบินนะคะ นกเป็นประธาน บินเป็นคำกริยานะคะ นกบิน เป็นประโยคที่ มีความสมบูรณ์นะคะ ไม่ต้องมีกรรมมารับนะครับ สมบูรณ์อย่างไรก็คือประโยคที่พอเราพูด ปั๊บ รู้ได้ทันทีเลยไม่ต้องหา กรรมมารองรับนะคะ ต่อไป ประโยคที่สองน้องหัวเราะนะคะ นักเรียนดูน้องเป็นคำนามนะคะ แสดงเป็นประธาน หัวเราะเป็นคำกริยา น้องหัวเราะ นะคะ ก็ไม่ต้องมีกรรมมารับเพราะว่า มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวของมันเองแล้วนะคะ พอบอกว่าน้องหัวเราะ เราก็เข้าใจนะคะ ต่อไปปรีชาเตะฟุตบอลนะคะ ปรีชา นะคะ เป็นประธานนะคะเราเอาคำนามมาเป็นประธานปรีชานะคะ ต่อไปเตะเตะเป็นคำกริยา ทีนี้คำว่าเตะนี้เราต้องมีกรรมมารับนะคะถ้าไม่มีเราก็ไม่รู้ว่าเตะอะไร นะประโยคก็ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น เตะก็เราเอาฟุตบอลมาใส่นะคะก็ได้ว่าปรีชาเตะฟุตบอลก็ทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นนะคะและเราเข้าใจได้ทันทีใช่ไหมคะ ว่าปรีชาเตะฟุตบอลนะคะ ต่อไปแมวกินปลา แมวเป็นคำนามนะคะ แมวเป็นประธานเห็นไหมคะกินเป็นคำกริยา กิน ต้องมีกรรมมารับนะคะถ้าไม่มีกรรมมารับเราไม่รู้ว่ากินอะไร เพราะว่าประโยคจะไม่สมบูรณ์นะคะ เมื่อประโยคไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ทราบ นะว่ากินอะไรทีนี้เรามาดูนะคะว่า แมวเป็นประธานกินเป็นคำกริยา ปลาเป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นแมวกินปลาเป็นประโยคสามส่วนนะคะ คือประโยคที่ต้องการกรรมนะคะต่อไป อารีซื้อเสื้อนะคะ อารีเป็นคำนาม อารีเป็นประธานนะคะซื้อเป็นคำกริยาเสื้อเป็นกรรมนะคะ ถ้าเราซื้อ อารีซื้อ นะเราไม่ทราบว่าซื้ออะไรประโยคก็ไม่สมบูรณ์ แล้วคนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นต้องเอาเสื้อมาเป็น กรรมนะคะอารีซื้อเสื้อ นะ เพราะฉะนั้นอารีเป็นประโยคสามส่วนต้องการกรรมนะคะ นักเรียนเราได้เรียน และก็ได้รู้เกี่ยวกับประโยคไปบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ ประโยคมีชนิดต่างๆเดี๋ยวครูค่อยมาอธิบายอีกชั่วโมงหน้านะคะเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนนะคะ ว่าประโยคมีกี่ส่วนมีอะไรบ้างมี ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนก็จะ แต่งประโยคได้นะคะ แล้วก็ได้ประโยคที่ถูกต้องด้วย จะแต่งประโยค2ส่วน3ส่วนนักเรียนก็ทำได้เพราะนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้ครูให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แล้วแบบฝึกหัด เดี๋ยวค่อยมาทำ ชั่วโมงหน้านะคะครูจะบอกให้นักเรียนทำให้นักเรียนไปอ่านทบทวนก่อนคราวนี้นะคะ สำหรับวันนี้ ครูขอจบ เกี่ยวกับประโยคแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ